โรส ศิรินทิพย์ นักร้องดัง ไม่ทอดทิ้ง โผล่คอมเมนต์ติ๊นา หลังเจอดราม่า เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ ทัวร์ลงเต็มๆ สำหรับดาราสาวหล่อติ๊นา หลังพาอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง เที่ยวสิงคโปร์ และในเวลาต่อมา ติ๊นาก็ได้เคลื่อนไหวแล้วครั้งแรก หลังเจอดราม่า พาอิงฟ้าวราหะเที่ยวสิงคโปร์ โดยเขาก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อยากให้ทุกคนตระหนักไว้ในใจเลยว่า คุณค่าเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดใคร คุณค่าของเราขึ้นอยู่กับที่เราเชื่อมั่นว่าตัวเราเป็นคนแบบไหน และจงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น เพราะความจริงคือไม่มีใครรู้จักเราดีได้เท่าเราแล้ว ล่าสุด โรส ศิรินทิพย์ นักร้องดังก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ส่งกำลังใจด้วยอีโมจิรูปหัวใจ เพื่อส่งกำลังใจให้สาวติ๊นาอีกด้วยล่ะค่ะ